สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ตัวโมดูลบลูทูธนะครับ ที่สั่งมาจาก Lazada นะครับ จะเอามาใส่ให้ลูกค้านะครับ ก็ตัวนี้มีขยายในตัวนะครับ มีวงจรขยายเสียงในตัว แล้วก็สามารถรับบลูทูธได้ด้วยนะครับ รับสัญญาณบลูทูธได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูเลยนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ลองแกะเหมือนกันนะครับ ก็ด้านใน นี่ก็ไม่มีเลยนะครับ นี่ก็มีห่อกันกระแทกมานิดหน่อย แค่นี้เอง นี่นะครับ ทั้งหมดนะครับ ก็จะมีแผงโมดูลนะครับ 1แผงก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็สายที่ใช้ต่างๆนะครับ ก็นี่ ทั้งหมด3เส้นนะครับที่ให้มา แล้วก็อันนี้ก็เป็น สำหรับ ลูกบิดที่ใส่กับวอลลุ่มนะครับ ตัวนี้ ก็เป็นน็อตยึดนะครับ นี่เป็นน็อตยึดตรงนี้ เอาไว้เรายึดมีแหวนมา ก็อุปกรณ์ให้มาครบนะครับ ส่วนสายนะครับ สายสีแดงตัวนี้นะครับ ปลั๊กแดงตัวนี้ก็ จะเป็นต่อกับช่องนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองต่อให้ดูนะครับ นี่นะครับ ก็อันนี้ต่อไฟเลี้ยงวงจรนะครับ ไฟเลี้ยงวงจร 5 โวลต์นะครับ ส่วน2ข้างนี้นะครับ 2ข้างนี้ก็จะเป็นต่อลำโพงซ้ายลำโพงขวานะครับ ก็มีสายมาให้ครบเลย นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็วอลลุ่ม สำหรับลดเสียงเบาเสียงนะครับ ปุ่มนี้ก็จะเป็น ปุ่ม ย้ายเพลงนะครับ ย้ายเพลงปุ่มถัดไป ปุ่มถัดไป ปุ่มย้อนกลับนะครับ ก็จะมี เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นด้านนี้จะเป็นบลูทูธนะครับ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้จะเป็นบลูทูธนะครับ นี่ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะเป็น IC ขยายเสียงนะครับ IC ขยายเสียง ก็ กำลังขับอยู่ที่ 5 วัตต์นะครับ 5 วัตต์ 5 วัตต์คูณ 2 นะครับ channel ละ 5 วัตต์นะครับ ข้างนี้ก็ 5 วัตต์ ข้างนี้ก็ 5 วัตต์ ก็พอดีผมจะเอามาใส่ให้ลำโพงบลูทูธของลูกค้านะครับ พอดี จะมาแทนบอร์ดเดิมของลูกค้านะครับ ใช้ไฟเลี้ยงนี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 18650 นะครับ 3.7 โวลต์ ที่อยู่ใน บลูทูธของลูกค้านะครับ ก็ผมจะเอาวงจรตัวนี้ใส่แทนเข้าไปนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาเป็นตัวที่ 2 แล้วนะครับ ตัวแรกผมทดลองใช้งานไปแล้ว แล้วก็ ทำเป็นตู้ลำโพงบลูทูธเหมือนกัน ก็ใช้งานถือว่าโอเคนะครับสำหรับฟังในบ้านนี่โอเคเลยนะครับ ฟังในบ้านแล้วก็สังสรรค์ตาม ภาษานะครับ ก็โอเคนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูตอนผมมา ประกอบ นะครับ ประกอบแล้วก็ทดลองการใช้งานอีกรอบนะครับ ครับ ก็ตัวนี้นะครับก็ จะเป็น IC ตัวนี้นะครับ IC ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ PM 8403 นะครับ เป็น IC ขยายเสียง 2 Channel นะครับ ตัวนี้ ผมได้ดู Data Sheet มาแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งแต่ 2.6 โวลต์ถึง 6 โวลต์ DC นะครับ ที่ IC ตัวนี้ทำงานได้นะครับ ก็โมดูลตัวนี้ เป็นกำลังขับที่ 5 วัตต์นะครับ 5 วัตต์ทั้ง 2 Channel ก็สำหรับผมใช้มา 2 ตัวแล้วนะครับ ตัวนี้ เป็นตัวที่ 2 นะครับ ก็ขนาดแผงวงจรนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ 4 เซนครึ่งนะครับ 4 เซนครึ่ง ก็ตัวแผ่นวงจรก็ประมาณ 4 เซนครึ่งคูณ 4 เซนนะครับ แต่ปลายวอลลุ่มก็ประมาณนี้ ประมาณ 6 เซนหรือ 5 เซนครึ่งก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวนี้ให้เสียงที่ดีเลยนะครับ ให้เสียงที่ดีแล้วก็ดังด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้สำหรับผมถือว่าโอเคเลย แต่ถ้าให้ผมติผมขอติอยู่ 2 เรื่องนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ คือข้อแรกคือ วอลลุ่มตัวนี้นะครับไม่สามารถปิดได้ปิดไฟเลี้ยงวงจรได้นะครับ ก็คือ ถ้าวอลลุ่มตัวนี้ทำมาเป็นแบบมีสวิตช์ด้วยนะครับ คือบิดกลับสุดแล้วก็เป็นสวิตช์ด้วยก็จะโอเคมากเลยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ถ้ามี พอร์ต Micro USB สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ก็จะโอเคมาก แต่เรื่องพอร์ต USB ผมมองว่ามันไม่สำคัญเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ถ้าเรามามีพอร์ต USB อยู่บนนี้เนี่ย เวลาเราไปยึด ไปใส่กับชิ้นงานครับเราก็ต้องมาเจาะพอร์ต USB ตัวนี้ด้วย มันก็อาจจะ เจาะลำบากที่จะให้ตรงนะครับ แต่คือสิ่งสำคัญเลยคือ ตัวนี้เนี่ยมันถ้าเราป้อนไฟแบตเตอรี่เข้าที่ขั้วนี้ใช่ไหมครับ คือมันจะไม่สามารถปิดไฟเลี้ยงวงจรได้ นอกจากว่าเราจะตัดไฟจากตัวนี้ คือเราต้องใส่สวิตช์ต่างหากนะครับ ก็ถ้าสมมุติว่า volume ตัวนี้เนี่ยมันมีvolume ด้วย เอ้ยมันมีสวิตช์อยู่ในตัวแล้วก็สามารถป้อนไฟ เลี้ยงวงจรคาไว้ได้ตลอด 24 เลย สามารถ ปล่อยไฟเลี้ยงมาแช่ได้เลยนะครับ แล้วก็บิดกลับสุดก็จะมีสวิตช์ตัดวงจรด้วย ตัดไฟวงจรด้วย แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็เป็น volume 2ชั้นธรรมดานะครับ เป็น volume 2ชั้นธรรมดา ก็ซ้ายขวาก็ใช้ volume 2ชั้นนะครับ ส่วน IC ตัวนี้ก็เป็นIC บลูทูธนะครับสำหรับรับสัญญาณบลูทูธแล้วก็ส่งออกมาให้ IC ตัวนี้ขยายเสียง IC ตัวนี้ก็ทำหน้าที่รับ Input มาจาก IC บลูทูธตัวนี้แล้วก็เป็น ทำหน้าที่ขยายเสียงเป็น Output ขยายออกลำโพงได้เลย ตัวนี้นะครับไม่ต้องไปต่อโมดูลขยายเสียงด้านนอกนะครับ คือสามารถต่อลำโพงที่ 2 ช่องนี้ได้เลย ช่องซ้ายช่องขวานะครับลำโพงซ้ายลำโพงขวา สามารถต่อเอาลำโพงมาต่อได้โดยตรงเลยนะครับ แล้วก็จุดนี้ก็เป็นจุดไฟเลี้ยงอย่างที่ได้บอกไว้ทางต้นคลิปนะครับ ก็คือ ปล่อยไฟเลี้ยงเข้ามาต่อไฟเลี้ยงเข้ามาแล้วก็ต่อลำโพงได้เลย แล้วก็ใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธกับตัวนี้นะครับ ต้องเปิดไฟเลี้ยงเข้ามาก่อน แล้วก็เดี๋ยว ที่ตัวมือถือแล้วก็จะจับบลูทูธได้จับชื่อบลูทูธได้นะครับ พอเชื่อมต่อเสร็จแล้วก็สามารถเปิดได้เลยนะครับ ก็ ถ้าที่ผมใช้ถือว่าโอเคเลยนะครับ มี ขนาดค่อนข้างเล็กกระทัดรัดนะครับ ไม่ใหญ่มากนะครับ ไม่ใหญ่มาก ก็ถ้าเทียบกับ จะเทียบกับอะไรดี นี่นะครับ มันก็ขนาดแผ่นวงจรก็ประมาณ4เซนคูณ4เซนครึ่งนะครับ ก็ถือว่าไม่ใหญ่ เหมาะนะครับสำหรับงานดัดแปลงแล้วก็ งาน สำหรับสร้างขึ้นมาใหม่และงานดัดแปลงนะครับ โอเคเลยสำหรับตัวนี้นะครับ เสียงให้เสียงที่โอเคมากนะครับ ให้เสียงที่โอเคมาก แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เร่งมากก็ถามว่าถ้าลำโพงเรากำลัง กำลังวัตต์ของลำโพงเรามันไม่สูงจนเกินไปก็ดังมากนะครับ ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับ ผมใช้ 2 ตัวละ ตัวนี้เป็นตัวที่ 2 สั่งมาใส่ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวอาจจะมี EP ที่ 2 นะครับ EP ที่ 2 ก็คือเดี๋ยวจะมา test ให้ฟังนะครับ test ให้ฟังเสียงของตัวนี้นะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะมี EP 2 ตามเข้ามานะครับ ก็ขอฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ